ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้วเนี่ยครับผมจะมาทำ reaction นะครับรอบ 16 บาร์เข้าชิงนะครับและรอบนี้นะครับมีแรปเปอร์ 4 คนนะครับก็คือปราชนะครับ swang MC 98 boy แล้วก็ on top นะครับผม 16 บาร์นี่เพื่อนๆ ขอมาเยอะมากๆนะครับรอบที่แล้วทำไปก็ยอดวิวก็โอเคนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับผมก็เพิ่มการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับก่อนไปชมนะฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรอบ 16 บาร์เข้าชิงพร้อมกันเลยครับ
กูไม่ได้ทำเพราะว่าชื่อเสียงหรือว่าเงินทองแต่กูทำมาด้วยใจล้วนๆเพราะฉะนั้นมึงต้องช่วยเปิดหูฟังทีกูเป็นเหมือนอาวุธลับของ
ปราด
ที่จะระเบิดวงการแรปไทยให้กระเด็นออกไปไกลนอก country กูจะเข้าไปสะเทือนรอบชิงให้เหมือนอุกกาบาตพุ่งชนโลกแล้วกูพร้อม
อืม
fly to sky เหมือนยานอวกาศอพอลโลจะพิสูจน์ว่าเด็กคนหนึ่งก็สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้ากูกล้าลงมือทำถึงแม้ว่าหนทางจะไม่เรียบง่ายทำให้กูเดินมาใกล้ถึงกับเป้าหมายที่กูจะต้องการคือการเข้า
อืม เออ เออ
final round เพื่อพิสูจน์ว่าแชมป์กูก็เป็นได้เว้ยแค่เด็กอายุ 18 ที่นั่งเขียนแรปในห้องนอนแต่วันนี้กูจะกล้าเดินออกมาขอเพียงแค่สมุดและปากกาให้กูกล้าไปโกกูเป็นคนที่ไม่แบ่งแยกและกูทำมันได้หมดและไม่สนว่าจะแท้หรือโอรอบชิงกูจะพร้อมทะยานไปด้วยศรัทธาและก็รามติดไดนาโมไปด้วยใจออมมาแล้วจะทุ่มให้กับแรปกูไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นไงแต่วันนี้ไม่ได้เตรียมมาแพ้ไว้ให้มึงลองฟังกูยังไม่ขอข้างในอีกเยอะที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาให้ชมกูแค่ต้องการพื้นที่ได้แรปสะกดคนฟังเหมือนร่ายมนต์ขอแค่รอบเดียวให้กูได้พิสูจน์ความสามารถว่ากูไม่สมชื่อกับคำว่านักปราชญ์โชว์ความฉลาดที่เหนือกว่าทุกคนมา
เออ โอ้ โอ้ย มีเลแบ็กด้วยนะ
วันนี้ละกูต้องไปต่อและกูไม่มีหรอกคำว่าใจฝ่อกูจะไปแบบไม่ต้องมีใครบอกกูพูดแค่ที่กูเข้าใจบอกอ๋อใครถอดใจจอดวางก่อนตายออกไปบอกว่าโดนแรปกูก่อไฟ
โอ้ย
ตอนกูแรปโฟเหมือนปล่อยกำลังภายใน
อืม
นี่คือเสียงตะโกนที่ออกจากปากชายชัย
ใช่
ไม่สนฟ้าลิขิตหรือว่าโชคชะตาใด กูต้องไปโชว์ต่อก่อนกูจะชลาไว้
เออ
และนี่มันคือฝันกูมันไม่ใช่ฝันนาย กูสู้มาตัวคนเดียวฟาดฟันข้างหลังลาย This is hip hop time sticking tip top ถ้ายังไม่ถึงก็ต้อง
อ่า
try ปีนขึ้นไปอีกรอบไม่ต้องไปถามถึงความเถื่อนกูยิ่งกว่า Slipknot และกูนี่แหละคือที่สุดที่ยืนอยู่บน
อืม
tip top กูเหมือนยาสตรีเป็นภาคมาไม่ปกติรามกูไม่ดัดจริตระวังตามึงนั่นแหละจะปิด
เออ
แล้วกูจะคิวให้หมดไม่ให้มีใครรอดกูจะให้มันเหลือแค่กูและกูอยู่ใน final
โอ
ยี่
้ โคตรคม
Yeah 98 boy
98 boy
อ่ะ
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าผมได้เข้ารอบผมจะเลี้ยงฉลองด้วยชาบู ผมจะให้แมวที่บ้าน ผมกินปลาแซลมอนแทนปลาทูอะเวลาดูหนังผีจะไม่ปิดตาเวลาดู
<laughs>
ผมจะรีบไปเล่นกล้ามจะได้ไม่หนักถ้วยเวลาชูถ้าผมได้ถ้วยแชมป์จะชูสุดแขนทั้งสองข้าง
เออ
ตอนกลางคืนถ้าเกิดผมเหงาผมจะเอามากอดแทนหมอนข้างอะและผมอ่านไม่เด็ดแต่รับรองเผ็ดแบบจัดจ้านที่บ้านมีแต่ถ้วยกับข้าวอยากได้ถ้วยแชมป์ประดับบ้าน
อ๋อ
โทษทีเย่
ชอบอ่ะ
ว่าถ้าตกรอบคงต้องฟังเพลงเศร้าแล้วนั่งเงาๆตอนหน้าฝนถ้าขาดผมไปเหมือนกับขาดสไตล์ทั้งเสื้อผ้าและหน้าผมอะจะทำให้คุณอุทานว่าเด็กคนนี้โคตรแสบเว้ยจะทำให้คุณได้เห็นว่าเนี่ยสไตล์เด็ก 98 อะเลิกแรปแล้วมองกล้องแป๊บพอดีกำลังได้ซีน
อาย
act อะรอบชิงผมก็เจอได้หมดไม่ว่าทีม white หรือทีม black อะ ออกจากปากเหมือนกับอาวุธที่พร้อมยิงและให้หัวใจกูเป็นพลังเพื่อไปถึงฝันในรอบชิงว่ะเจีย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โย โย
on top เว้ย
โยสงครามยังไม่จบมึงอย่าเพิ่งนับศพทหารแกคิดจะขวางระวังโดนประหารและแพ้ไม่เกินมาตร้ฐานแต่แล้วกูพังมาเหมือนมึงก็ปริศนาแค่คิดว่าเจ๋งให้สะกิดมาและแต่ความจริงไม่มีจกตาถึงแรงกดดันเข้ามาถมกูเท่าไหร่ก็ไม่ใจของกูก็ยิ่งกลับมาบอกให้ทุกๆคนเตรียมตัวจับตาดิสับแล้วเป็นเหมือนกับมันไปผักปลาดิแล้วกูไหลเลยสึนามิรวดเร็วอย่างอินซีในเวลาบีรีวิวดิแต่ในตอนนี้อยู่กับฟิลมีส่งบีดออกมาให้กูคิวอีกไม่ได้แรงแต่กูพร้อมแซงถ้าหากพวกมึงนั้นชิวอีกอะไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมกูถึงต้องเข้าไปถ้าพวกมึงไม่เข้าใจเพราะว่ากูจะไม่หยุดกูต้องลุยมันที่สุดที่ถึงเส้นชัยจะกูผูกกับเพลงจะไม่เงื่อนตายถ้าต้องการให้ผมจะกับเคลื่อนไปไม่ต้องไหลใส่หมดชีวิตก็จะจบคนที่บ้านต้องก็จะหมดวันหนึ่งบอกตัวเองถ้าไม่เจ๋งกูไม่มีสไตล์ใครเขาจะเข้ามาจดจำมึงกูเลยปรับกูเลยเปลี่ยนแปลงถ้าตากูเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนคนจะโดนเขาเบียดแซงขอโทษที่มาเดือดแต่อย่าเกลียดแรงถ้าเป็นเขาก็ไม่เป็นไรไม่ได้เครียดแม้ไม่มีเครียดแม้แค่ตอนที่กูแรปอยากบอกกันว่าเนี่ยแชมป์ได้โอกาสกูจะรีบคว้าไม่มีหลีกเลี่ยงเนี่ยฟันจะมีฟ้าก็ต้องกล้าเสี่ยงถ้าราชสีมาระวังพวกมึงจะโดนกูฆ่าเกลี้ยง
โอ โคตรเด้งอ่ะ โอ้โหเพื่อนๆ16บาร์เดือดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับ <laughs> แต่รอบนี้คนที่เข้ารอบก็คือ swang MC นะครับเป็นไปตามคาดนะครับคือถ้า4คนนี้คือแสวงนี่คือแบบพี่แสวงนี่คือที่สุดคือเขาเอาอยู่ทุกอย่างเขาเอาอยู่จริงๆอ่ะทั้งโชว์ทั้งเสียงทั้ง rhyme ทั้ง skill คือพี่เขาเหนือจริงๆนะครับก็ไม่แปลกใจที่จะเข้ารอบนะฮะแต่ผมว่าอายุเท่าๆกัน3คนอ่ะผมว่าแม่งเอาเรื่องทุกคนนะครับคือม้ามืดอ่ะม้ามืดที่ผมชอบมากๆอีกคนนึงก็คือปราดนี่แบบแรกๆดูเหมือนไม่ค่อยแบบเฮ้ยน้องอาจจะยังดูใหม่ๆใช่ไหมอาจจะดูตื่นเวทีใช่ไหมแต่แบบน้องเข้ารอบเพย์ออฟแล้วก็มา16บาร์โอ้โหเพื่อนๆผมบอกเลยปราดนี่อายุยังแค่18นะครับยังผมว่ายังไปได้อีกไกลนะครับเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยผมว่าที่เหลือ3คนนี้ยังไงก็โหดนะครับคืออย่าง swang MC นี่คือแบบเขาน่าจะแรปมานานแล้วเขา skill เยอะเขาประสบการณ์เยอะเขาแน่นจริงๆนะครับก็ต้องยอมเขา <laughs> ต้องยอมจริงๆนะครับก็98 boy นะครับใช่ไหม98 boy แรปแบบกวนตีนดีคือ rhyme เขากวนส้นตีนดีชอบนะครับเป็น rhyme แบบล้อเลียนกักจิกอะไรแบบนี้นะเอาถ้วยมากอดต้องเอาถ้วยมาแบกอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีนะครับส่วน on top นี่สายสับแบบจับทางไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวสับเดี๋ยวไม่สับเดี๋ยวมีคำยาวๆมีอมคำแบบบอกไม่ถูกชอบเหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นกับรอบนี้ยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมวันนี้นะครับผมไว้แค่นี้ละกันนะไว้เจอกันใหม่นะคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย